ฟันปัญหาก็เพราะปัญญา ของชุมชนต้นแบบ
แหมวันนี้นะว่าเป็นวันโชคดีของรายการเราค่ะ ที่บังเอิญว่าชุมชนปลาค้าวเขามีงานประจำปี และงานนี้ก็ยังรวมคณะหมอลำของชุมชนที่นี่ทั้งหมด มาร้องมารำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมอลำซิ่ง หมอลำคู่ หมอลำกลอนแหมสมกับเป็นชุมชนตัวอย่างและต้นแบบของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของอีสานไทยเราจริงๆเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะโอ๋ก็ขอเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเพื่อมาประชันกับหมอลำซิ่งตัวจริงซะหน่อยค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ เป็นยังไงคะชุดนี้ผ่านไหมคะ
ผ่านครับยอดเลยหมอลำที่เป็นคณะ
หมอลำหนึ่งคณะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
หมอลำหนึ่งคณะก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งสิ่งแรกก็คือพวกคอนบอยคอนบอยนี่คือผู้ที่เขา
คอนวอยคืออะไรคะ
จัดทำเวทีเครื่องเสียงให้นักแสดงได้แสดง
ยก ของประกอบ
ครับ
นี่
เรียกคอนบอยนอกนั้นก็จะเป็นนักแสดงชาย
ค่ะ
ครับนักแสดงหญิง แสดงหมอลำนะครับ
ค่ะ
นักแสดงชายก็จะมีพระเอกนางเอกมีพระรองนางรอง
ค่ะ
แล้วก็ตัวประกอบ
ตัวประกอบ
ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันนอกจากนั้นหมอลำหมู่นี่ก็จะประกอบไปด้วยแดนเซอร์
มีแดนเซอร์ด้วย
ครับ
ที่ยืนอยู่ตรงนี้ล่ะคะตำแหน่งอะไรกันบ้างตำแหน่งอะไรบ้างคะ
ผมเป็นตำแหน่งหัวหน้าวงครับเพราะเป็นหมอลำด้วยนะครับ เป็นพระเอกหมอลำด้วย
เป็นพระเอกหมอลำด้วยนะคะและทางด้านนี้ล่ะคะ
ครับผม
เป็นนางเอกค่ะเป็นนางเอกเทียบได้ไหมคะคุณผู้ชมคะแค่ขนตาก็ยอมแล้ว เป็นนางเอกแล้วเวลาว่างอ่ะค่ะ ไปเลี้ยงวัวด้วยล่ะเลี้ยงวัวด้วยและทางนี้ล่ะคะ
แดนเซอร์ค่ะ
นี่เป็นแดนเซอร์นะคะรู้สึกยังไงบ้างที่เราเนี่ยเกิดมาเป็นลูกเป็นหลานของหมู่บ้านที่เรียกว่าหมู่บ้านหมอลำ ทางนี้ก่อน
ค่ะก็ภูมิใจนะคะที่ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเรา
ค่ะนางเอกนะคะ
ก็ดีใจมากที่แสดงออกได้ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ
ค่ะหัวหน้าวงเป็นยังไงบ้างคะที่หมู่บ้านเราขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านหมอลำ
ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าดีใจและก็ภาคภูมิมากๆนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านเรามีหมอลำก็ทำกิจการหมอลำนะครับ ผมเป็นมหกรรมหมอลำทุกๆปีต้องมีงานตรงนี้นะครับผม
และทุกคนก็รู้จักเรา
ใช่ครับ
ในด้านนี้อย่างชัดเจน
ปลาขาวครับถ้าเอ่ยชื่ออำนาจเจริญก็จะรู้จักหมอลำปลาขาวและทุกคนก็สามารถที่จะรำได้ครับ
ได้
ซึ่งเราฝึกมาตั้งแต่เด็กนักเรียนเลยนะครับถือว่าเป็นกา สืบสานมรดกของบรรพบุรุษของเราให้คงอยู่คู่กับปลาขาวแล้วก็คู่กับอีสานตลอดไปครับ
ค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
คุณครูผู้หาลำบอกคาเมฆคาลานานาให้มาสัญญาไลคุณแกนไทยเทวราชไทยบนนะคุณฝนคุณลมเทพดาเมตตาลาวาจารสนาวขอพองคุณยาตีพี่น้องลูกป่าไม่จะหายคุณ
ตอนนี้นะคะอุ๋ยก็ไม่อยู่หลังเวทีแล้วล่ะค่ะ และอีกไม่กี่นาทีนะคะ น้องๆ และอุ๋ยก็จะขึ้นไปโชว์บนเวทีจริง ๆ ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ขอแจมด้วยนะน้องๆ โอเคไหม เราซ้อมกันไปอย่างดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่มีการผิดพลาดเลยใช่ไหมทุกคนพร้อมยัง พร้อม งั้นเราไปกันเลย ไปเร็ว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  เร็วเร็ว
หมอลำน้อย หมอลำพรขอวันไว้ ทั่วไทยได้บนบานหมอลำน้อยคอยกระจาย วัฒนธรรม ลำบ่เป็นเต้นบ่คล่องพวกน้องจงลองฟัง ลำบ่ดี ลำบ่เด่น หากบ่ดัง ขาดฟังขออภัยหมอลำน้อย
แหมงานใหญ่ขนาดนี้นะคะมาคุยกับเจ้าบ้านดีกว่าค่ะท่านนายกอบตค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหงานนี้บิ๊กเบิ้มมากๆเลยนะคะก็เลยอยากจะถามว่างานแบบนี้เนี่ยมีกันบ่อยไหมคะส่วนใหญ่จะจัดในงานอะไรบ้างอะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะจัดงานมหกรรมดนตรีลอยกระทงจะมีปีละครั้ง
อ๋อเฉพาะช่วงวันลอยกระทงนะ
ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้นะ ครับ เฉพาะใหญ่ๆอย่างนี้จะมี
โอ้โห
ทุกปีปีละครั้ง
แล้วในงานเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีหมอลำคู่นะครับหมอลำน้อย
อืม อ่า
หมอลำหมู่แล้วก็ดนตรี
ค่ะ ค่ะแล้วแหมมาที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องหมู่บ้านหมอลำอยู่แล้วมากันทุกคณะในหมู่บ้านเลยไหมคะ
ก็มาทุกหมู่บ้าน
เหรอ
ครับทุกหมู่บ้าน
ทุกคนนี่คือใครมีฝีมือใครเป็นคณะใครเป็นอะไรมาหมดเลย
ครับ ครับ
ร่วมแรงร่วมใจกันมา
ครับ
แล้วจริงๆเนี่ยงานนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือช่วยเหลืออะไรกันด้านไหนบ้างไหมคะ
โอ้ช่วยเหลือกันทุกด้านเลยนะครับใครมีฝีมืออะไรก็ช่วยกันใครเก่งใคร
ค่ะ
มีความสามารถด้านไหนก็ช่วยกันทุกคน
โอ้โห แล้วยิ่งดึกนะคะขอบอกคนก็ยิ่งเยอะมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะหมอลำน้อยกำลังแสดงอยู่เนี่ยโอ้ผู้ใหญ่ตบมือกันให้ขอบคุณท่านนายกมากเลยนะคะอารำกันสักเพลงไหมคะ
ครับ
หมอลำเนี่ยนะคะปัจจุบันก็หาชมได้ยากเต็มทีแล้วค่ะยิ่งถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะอีกหน่อยก็คงจะหมดไปแน่ๆค่ะเหมือนกับหมู่บ้านปลาเขาเนี่ยสิคะเขาช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมแล้วก็อนุรักษ์หมอลำเอาไว้นะคะสอนลูกสอนหลานจะได้มีให้ดูกันต่อไปนานๆค่ะ อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่ามีชุมชนต้นแบบที่ไหนอยากจะแนะนำเราแล้วก็เขียนมาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะตามไปถ่ายทำค่ะ